ธีตัดหน่วยนะครับ แต่ก่อนที่น้องจะได้วิธีตัดหน่วยเนี่ยน้องจะต้องจำคำอุปสรรคให้ได้ก่อนเนาะคำอุปสรรคที่เราใช้ในเคมีเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณหลักๆมีประมาณ4ตัวได้แก่เดซิ โอเค เดซิคือตัว D น้องเจอตัว D D เล็ก D เล็กเดซิจะเป็น10กำลังลบ1โอเคปะครับเดซิ10กำลังลบ1นะครับเดซิเซนติเซนติ10กำลังลบ2นะครับมิลลิ10กำลังลบ3นะครับเดซิเซนติมิลลิลบ1ลบ2ลบ3เดซิเซนติมิลลิลบ1ลบ2ลบ3อีกอันที่เราจะเจอกันบ่อยๆคือตัวนี้ค่ะกิโล กิโลจะใช้ K ตัวเล็กนะครับกิโลคือ10กำลัง3นะครับกิโลคือ10กำลัง3เจอบ่อยๆมากเลยเจอบ่อยมากกิโล10กำลัง3นะครับโอเค กิโล10กำลัง3นะตัวนี้จะเจอบ่อย โอเคข้อควรรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่น้องจะต้องรู้ไว้นะครับก็คือ หน่วยของปริมาตรอะในเคมีมันจะมีหลายหน่วยซึ่งมันก็แล้วแต่ว่าเราจะเรียกหน่วยปริมาตรนะครับหน่วยของปริมาตรเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าหน่วยลิตรหน่วยลิตรนะครับ1ลิตร1ลิตรเทียบเท่าอะไรเทียบเท่ากับ1เดซิเมตร1ลูกบาศก์เดซิเมตรน้องมันเหมือนแบบ ว่าเรียกแบบว่า คือมันคือความหมายเดียวกันแต่ว่าเรียกคนละชื่อตามความเยอะเวอร์วังอลังการของนักฟิสิกส์ นักเคมีก็เวอร์วังเหมือนกันแหละพอๆกัน นะ1ลิตรกับ1ลิตรอะตัว L กับตัวเดซิอะมันคือหน่วยเดียวกันไม่เรียกว่าลิตรก็เรียกว่าลูกบาศก์เดซิเมตรก็ได้ลูกบาศก์คือยกกำลัง3เดซิเมตรคือตัวเนี้ยเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราสามารถเรียกเขาว่าลิตรก็ได้ตามภาษาบ้านๆนะครับ1ลิตรเนี่ยจะ เท่ากับอะไรครับ1ลิตรเนี่ยจะเท่ากับ 1,000 หน่วยอะไรครับหน่วยมิลลิลิตร แล้วในทางเคมีนะครับหรือในทางฟิสิกส์ใดๆก็ตามอ่ะ นะครับ มันก็คือ 1,000 มิลลิลิตรเนี่ยมิลลิลิตรคือ cm กำลัง3นะครับอันนี้เราเรียกมิลลิลิตร ถ้าเราไม่เรียกเขาว่ามิลลิลิตรเราก็เรียกเขาว่าลูกบาศก์อะไรครับเซนถูกไหม cm ลูกบาศก์เซนลูกบาศก์เซน cm ยกกำลัง3อันนี้มันคือหน่วยปริมาตรพื้นฐานที่เราจะต้องรู้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับอันนี้คือคำอุปสรรคที่น้องต้องท่องน้องเรียนฟิสิกส์น้องก็ต้องท่องอยู่ดีเดซิเซนติมิลลิโอเค อันเนี้ยเคมีพี่เอามา4เองนะ นะครับ1 ลิตรตัว L คือลิตรจะเท่ากับ dm ยกกำลัง3นะครับ พี่ขัดใจมากเวลาพี่ ต้องสอนเปลี่ยนหน่วยใหม่เนี่ยมันปวดหัวมากเลยนะครับน้องเพราะฉะนั้นน้องดูคลิปนี้ดีๆนะคะ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่เลิศมากนะฮะพี่บอกเลยครับ พี่ตั้งแต่เรียนจบมหาลัยมาไม่เคยจำนะครับว่าเอาอะไรคูณอะไรหารครับมันมีแค่จำอย่างเดียวนะครับอยากได้อะไรครับทำให้มันได้ครับอยากได้หน่วยอะไรก็ทำให้มันได้หน่วยนั้นนะครับเหมือนน้องแบบอยากได้คนไหนก็ทำไม่ได้คนนั้นนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเริ่มนะครับง่ายๆนะครับเริ่มจากเรามี3เซนติเมตรเราอยากจะทำให้เป็นหน่วยเดซิเมตร ทำยังไงครับน้องเริ่มจากดูครับน้องจะต้องแปลงทุกอย่างให้มันเป็นหน่วยฐานก่อน น้องจ๋าอันนี้ตัว m m คือเมตรส่วนอันนี้ m มิลลิโอเค ทำให้เป็นหน่วยฐานก่อนเซนติคือ10ยกกำลังอะไรครับ เซนติเซนติเซนติ10กำลังลบ2เก่งมาก เซนติ10กำลังลบ2ใช่ไหมครับวิธีแปลงอย่างนี้ครับดูนะครับลูกน้องเอา3นะครับคูณเข้าไปครับ10กำลังลบ2ตอนนี้เรามีหน่วยเมตรถูกไหม ที่รักอยากจะได้หน่วยเดซิถูกปะที่รักอยากได้หน่วยเดซิเมตรที่รักก็ทำอย่างนี้ครับ ปกติคุณครูบางคนก็จะใช้เครื่องหมายคูณนะครับบางคนก็จะใช้การตัดแบบนี้แต่พี่จะชอบตัดแบบนี้โอเคปะตัดแบบตัดแยกจึกอย่างนี้หรือคูณก็ได้ นะหรือคูณก็ได้ นะครับหรือคูณก็ได้ทีนี้ ปกติเขานิยมใช้คูณมันก็จะคูณโอเค มันก็จะมีตัวบนกับตัวล่างน้องก็ดูก่อนเราอยากได้อะไร อ๋อเราอยากได้เดซิเอาเดซิไว้ข้างบนนะเราอยากได้เดซิน้องก็เอาเดซิไว้ข้างบนอยากได้เดซิจ้ะพี่จ๋าเอาไว้บน เสร็จปุ๊บน้องก็ดูก่อนว่าอยากได้เดซิเอาเดซิไว้ข้างบนไม่อยากได้เมตรตอนนี้ไม่เอาเมตรเมตรมันอยู่ข้างบนใช่ปะน้องต้องวางเมตรข้างล่าง เห็นไหมน้องต้องวางเมตรข้างล่างนี้ปุ๊บ วางเมตรข้างล่างปรากฏว่าน้องวางข้างล่างน้องต้องวางให้มันตรงกันด้วยเห็นไหมเนี่ยเมตรเมตร เดซิคืออะไรล่ะคำอุปสรรคเดซิคือน้องเห็นช่องตรงนี้ไหมนี่คือช่องที่เราต้องทำการใส่เลขลงไปเพราะ e เดซิมันคือเลขเพราะฉะนั้นตัวนี้เดซิคือเท่าไหร่ท่องมา10กำลังลบ1ดีมาก จบครับณจุดนี้เราจะสามารถตัดหน่วยได้ น้องก็ตัด เมตรตัดเมตรไปจ้า ปึ๊บ ปรากฏว่าถ้าสมมุติว่ามันมีเลขที่อยู่ข้างล่างมันมีเลขที่อยู่ข้างล่างน้องก็ไปหารแต่ถ้าสมมติว่าเลขข้างบนน่ะ เลขมันอยู่ข้างบนน้องเอาไปคูณโอเคเพราะฉะนั้นอ่ะเท่ากับปึ๊กปึ๊ก พี่ก็เขียนละเอียดก่อนนะพี่จะได้3คูณ10กำลังลบ2ใช่ไหม ส่วน10ยกกำลังลบ1เพราะ10กำลังลบ1อยู่ข้างล่าง โอเคปะ กำลังลบ1ที่อยู่ข้างล่างเลื่อนขึ้นไปเป็นบวกเลื่อนขึ้นไปเป็นบวก เป็นลบ2เจอบวก1ไปเท่าไหร่ เลื่อนขึ้นไปเป็นบวกเลื่อนขึ้นไปเป็นบวกลบ2เจอบวก1ได้ เป็น3คูณ10กำลังลบ1เพราะฉะนั้นณจุดตรงนี้ลูกณจุดตรงนี้จ้ะ น้องก็จะเหลือแค่หน่วย dm เฉยๆเห็นปะน้องจะเหลือแค่หน่วย dm เฉยๆเพราะฉะนั้นคำตอบสุดท้ายอ่ะเราจะได้เดซิเมตร เห็นไหม โอเคปะเห็นไหมพี่บอกว่าจะจำทำไมหน่วยใหญ่หน่วยเล็กเสียเวลาไม่ต้องจำครับไม่ต้องจำครับหน่วยใหญ่หน่วยเล็กเสียเวลามากครับใช้วิธีตัด factor รวดเดียวจบครับชีวิตดีๆที่ลงตัวขี้เกียจจำจำไม่เก่งใช่ไหมฮะแต่ทำไมต้องจำเมื่อเธอไม่คิดจริงใจ กลับมานะครับลำต่อ อ่ะ ทีนี้เริ่ม ข้อ 98 ใครทำได้ทำก่อนเลยนะกิโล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 คืออะไรครับ10กำลัง310กำลัง3กิโลคือ10กำลัง3อยากจะได้เป็นหน่วยมิลลิกรัมเหมือนเดิมครับทำให้มันเป็นหน่วยฐานครับ นะครับทำให้มันเป็นหน่วยฐานอันนี้หน่วยฐานคือเมตรอันนี้หน่วยฐานก็คือกรัมนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้น้องก็แทนไปเลยก็คือ5คูณ10กำลัง3 5คูณ10กำลัง3หน่วยกรัมครับ เสร็จปุ๊บคูณรอเลยครับคูณรอปั๊บ อยากได้อะไรจ๊ะอยากได้อะไรจ๊ะอ๋ออยากได้มิลลิกรัมวางมิลลิกรัมไว้ข้างบน อยากได้มิลลิกรัมวางมิลลิกรัมไว้ข้างบนจ้ะ วางมิลลิกรัมไว้ข้างบนแล้วยังไงต่อโอเค ตอนนี้เราไม่อยากได้กรัม ให้วางกรัมไว้ข้างล่างให้วางกรัมไว้ข้างล่างไม่อยากได้กรัมน้องก็วางกรัมไว้ข้างล่าง เสร็จปุ๊บทำยังไงจ๊ะจะมีช่องว่างๆเล็กๆน้องก็ใส่ความสัมพันธ์มันเข้าไปบอกว่าเอ๊ะไอช่องเล็กๆตรงเนี้ยมันตรงกับมิลลิมิลลิคือ10กำลังลบ3เก่งมาก10กำลังลบ3นะครับเพราะฉะนั้นน้องก็ใส่ลงไปก่อน 10กำลังลบ3เสร็จปุ๊บกรัมกับกรัมตรงนี้เป็นยังไงครับตัดได้กรัมกับกรัมตรงนี้ตัดได้นะครับกรัมกับกรัมตรงนี้นะครับตัดได้จึ๊ก จึ๊ก เพราะฉะนั้นคำตอบสุดท้ายนะครับ เราก็จะได้เป็น เลขที่อยู่ข้างล่างเอาไปหารก็จะได้เป็น5คูณ10กำลัง3ส่วนด้วย10กำลังลบ3นะครับออกมา หน่วยสุดท้ายที่รักจะได้หน่วยอะไรเหมือนเดิมจ๊ะหน่วยที่เราอยากได้ไงจ๊ะก็คือหน่วยมิลลิกรัมหน่วยที่เราอยากได้ไงจ๊ะก็คือหน่วยมิลลิกรัมนะจ๊ะก็คือหน่วยมิลลิกรัมนะจ๊ะ โอเคหน่วยที่เราอยากได้ก็คือหน่วยมิลลิกรัมทีนี้ โอเคที่รักทดก่อน ข้างบนคือ3ถูกไหมครับข้างบนคือ3ข้างล่างคือลบ3ลบ3เลื่อนขึ้นบนครับเป็นบวกอะไรครับบวก3ใช่ไหมเพราะฉะนั้น ออกมาเท่าไหร่ครับ เพราะฉะนั้นจะเป็น10กำลัง3ถูกไหมครับลบ3เลื่อนขึ้นบนเป็นบวก3คำตอบก็จะเป็น5คูณ10กำลัง6เก่งมากครับ5คูณ10กำลัง6ครับเลิศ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 5คูณ10กำลัง6นะครับ ใครได้แล้วเนี่ยเลิศมากบอกแล้วไม่ต้องจำนะครับ5คูณ10กำลัง6อยากได้หน่วยไหนเอาไว้ข้างบนนะครับอยากได้หน่วยไหนก็วางไว้ข้างบนนะโอเค ต่อไปนะครับ800 ml ทำให้เป็น dm กำลัง3น้องมันคนละระบบน้องจะต้องทำให้เขาเป็นระบบเดียวกัน ซึ่ง IML กับ IDM มันเอามาเทียบกันไม่ได้น้องทำการแปลงเองเลยครับ นะครับน้องแปลงเองเลยครับน้องก็แปลงเป็นลิตรสิครับ dm กำลัง3คือลิตรถูกไหมครับเพราะฉะนั้นครับ อันนี้พอดีว่าเรามีค่าความสัมพันธ์อยู่ตรงนี้ 1,000 ml จะเท่ากับ 1 ลิตร1,000 ml จะเท่ากับ 1 ลิตร ณ ปัจจุบันเรามี 800 ml ไม่ต้องเปลี่ยนเป็นหน่วยอะไรทั้งนั้น เพราะเผอิญเรารู้ค่าความสัมพันธ์ตรงนี้ นะคะพี่ก็บอกว่าโอเคได้ 800 ml ครับ ไว้ที่เดิมครับผมอยากได้ลิตรครับผมอยากได้ลิตรครับ หน่วยที่เป็นปัญหาคือหน่วย ml ครับหน่วยที่เป็นปัญหาคือหน่วย ml ครับเราก็มีความสัมพันธ์อยู่ว่าเฮ้ยโอเคครับ ml ไม่อยากได้ครับวางล่างครับผมอยากได้ลิตรครับ ผมอยากได้ลิตรครับผมวางลิตรข้างบนฮะปึ๊บ หน่วยที่ไม่อยากได้คือหน่วย ml หน่วยที่ไม่อยากได้คือหน่วย ml ปรากฏว่ามันมีความสัมพันธ์ตรงนี้ครับน้องง่ายมากน้องแค่เสียบเลขมาใส่ครับลูกใจเย็นๆนะครับ ลิตรอยู่กับเลขอะไรครับลิตรอยู่กับ1เสียบลงมาเลยฮะ ml อยู่กับเลขอะไรครับลูก ml อยู่กับ 1,000 เสียบครับเพราะฉะนั้นลิตรอยู่กับ1อ้าวพี่เสียบเลข1ครับดูครับ ml อยู่กับ 1,000 อ้าวพี่เสียบเลข 1,000 ครับ โอเค 1,000 จึ๊กจึ๊ก เสร็จปุ๊บได้ยังไงต่อครับลูกตัดครับ ตัดครับ ml ตัด ml นะครับml ตัด ml นะครับโอเค ml ตัด ml นะครับมานะครับ ml ตัด ml นะครับอาใส่เลขก่อนนะครับใส่เลขลงไป ใส่เลขจึ๊ก1ลิตรโอเค1ลิตรครับ ml ตัด ml ครับ1อยู่กับลิตรโอเค1อยู่กับลิตรนะครับ1อยู่กับลิตร แล้วก็เลขอะไรอยู่กับ ml ที่รักอย่าลืมเอามาใส่นี่เอามาใส่นี่จึ๊ก ชึกชึกเห็นไหม1อยู่กับลิตรวาง1ครับ ml อยู่กับ1อะไรครับ 1,000 ครับวาง 1,000 เลยจึ๊ก 1,000 1,000เสร็จปุ๊บตัดไปเลยตัดจึ๊กจึ๊ก ตัดมิลลิตัดมิลลิครับเอาไปหารครับ เอาไปหารครับตัดศูนย์ตัดศูนย์คำตอบตอบ 0.8 ครับ 0.8 ลิตรเท่ากับอะไรครับ 0.8 dm ยกกำลัง3ครับง่ายๆครับ 0.8 ลิตรก็คือ 0.8 dm กำลัง3เห็นไหมพี่ไม่เคยให้จำครับมันเสียเวลานะครับถูกไหมฮะแต่ทำไมต้องจำนะครับเพราะว่ามันเสียเวลาไงครับน้อง น้องก็เอาดิฮะอยากได้หน่วยไหนเอาไว้ข้างบนไม่อยากได้เอาไว้ข้างล่างนะครับเอาไว้ฝั่งตรงข้ามนะครับโอเคเพราะฉะนั้นอันนี้ครับโลกอันนี้ครับโลกคือการตัดหน่วยทีนี้เรามาดูไอ้พวกแบบมีบนมีล่างมีบนมีล่างทำไงคะพี่ทำเหมือนเดิมค่ะน้องคะถ้าน้องมานั่งจำหน่วยใหญ่หน่วยเล็กตายค่ะเจอหน่วยแบบนี้ตายค่ะ ทำยังไงคะพี่ทำเหมือนเดิมค่ะมาดูค่ะ เริ่ม พี่บอกเลยพี่บอกว่าพี่มีกรัม น้องต้องแยกประเด็นก่อนน้องมีอันบนกับอันล่าง เซตก้อนบนคือเปลี่ยนกรัมเป็นกิโลกรัมเซตก้อนล่างคือเปลี่ยน ml ให้กลายเป็นลิตรน้องเห็นปะ ทีนี้พี่ก็จะทำเหมือนเดิมพี่บอกว่าระดับความสัมพันธ์ของตัวนี้ dm กำลัง3มันคือตัวแปร L พี่เปลี่ยนเป็น L ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนทีหลังง่ายๆโอเค อ่ะทีนี้ครับพี่ก็บอกว่าโอเค พี่เนี่ยมีอะไรครับมี10ถูกไหมครับนะครับอ่ะพี่น่ะมี10นะคะพี่วาง10นะ10กรัมต่อ ml ใช่ไหมครับ พี่เปลี่ยนทีละตัวพี่เปลี่ยนทีละก้อนพี่ก็บอกว่าเดี๋ยวพี่เปลี่ยนกรัมเป็นกิโลกรัมก่อนอ่ะพี่ก็จะเอากิโลกรัมครับไว้ข้างบนโอเค ดูกิโลกรัมก่อนพี่เอากิโลกรัมไว้ข้างบน พี่เอากิโลกรัมไว้ข้างบน ปรากฏว่าพี่ไม่อยากได้กรัมครับพี่เอากรัมไว้ตรงไหนครับไว้ข้างล่างถูกต้องพี่มีช่องอีกแล้วครับลูกพี่มีช่องแล้วครับลูกกิโลเท่าไหร่นะ กิโล เท่าไหร่จ๊ะกิโล10กำลัง3เก่งมากจ้ะ กิโล10กำลัง3เพราะฉะนั้นช่องนี้ใส่เลขอะไรครับ10ยกกำลัง3ปริงป่องถูกต้อง10ยกกำลัง3ณปัจจุบันนี้อีนี่มันจะโดนตัด กรัมตัดกรัมอุ๊ปส์แม่ขากิโลกรัมมาแล้วค่ะแม่ บอกแล้วว่าเลิศเลิศได้ละกิโลกรัม ต่อไปมี ml จะทำเป็นลิตรมี ml จะทำเป็นลิตร เราก็คูณเซตต่อไปก็บอกว่ามี ml จะทำเป็นลิตร อยากได้ลิตรอยู่ไหนตอนนี้อยากได้ลิตรอยู่ไหนบนหรือล่างอยากได้ลิตรอยู่บนหรืออยู่ล่างอยากได้ลิตรอยู่ล่างค่ะแม่อยากได้ลิตรอยู่ล่างวางล่าง ไม่อยากได้อะไรไม่อยากได้ ml ไม่อยากได้ ml วางบน มีความสัมพันธ์ถูกไหม เลื่อนขึ้นไปดูตรงนี้นี่ไงครับความสัมพันธ์ความสัมพันธ์คืออะไรความสัมพันธ์คืออันนี้ไงฮะ1ลิตรเท่ากับ 1,000 ml 1 อยู่กับตัว L 1 อยู่กับตัว L แปลว่า 1 ต้องอยู่ตรงไหน 1 อยู่ข้างล่างจบ มิลลิ มิลลิต้องอยู่ตรงไหนมิลลิ มิลลิ มิลลิอยู่บนไง เพราะว่าไม่อยากได้แต่มิลลิอยู่กับเลข 1,000 เอา 1,000 มาใส่ด้วย เห็นปะจะจำทำไมหน่วยใหญ่หน่วยเล็กไม่ต้องจำเสียเวลาตัด factor ดีกว่า เพราะฉะนั้นตรงนี้เราตัดอะไรครับนี่ไงตัดนี้ ตัด ml เลยตัด ml ml ตัดจึกตัดจึก ได้แล้วจ้าหน่วยลิตรปิ๊งปรอง เห็นไหมได้แล้วหน่วยลิตรคราวนี้เราก็มาจัดการตัวเลข เอา10คูณกับ 1,000 ส่วน 10 ยกกำลัง3นะครับเอา10คูณ 1,000 ข้างบน 1,000 หารด้วย10กำลัง3 10กำลัง3คือ 1,000 ถูกไหมจ๊ะ10กำลัง3มันคือ 1,000 แปลว่าอะไรครับ 1,000 ตัด 1,000 ไปเลยคำตอบสุดท้ายคือ10 หน่วยที่เหลือคือหน่วยอะไรบ้างหน่วยที่เหลือคือหน่วยกิโลโอเคก็เป็นกิโลกรัมต่ออะไรต่อลิตรลิตรอยู่ข้างล่างกิโลกรัมต่อลิตรเรียกอีกอย่างว่ากิโลกรัมต่อ dm ยกกำลัง3ก็ได้เพราะฉะนั้นอันเนี้ยนะครับคือวิธีการตัดหน่วยวิธีการเปลี่ยนหน่วยเป็นการตัดแฟกเตอร์ไปลองฝึกดูนะครับไปลองฝึกดูนะครับพี่บอกเลยนะไม่เคยจำไม่ต้องจำนะครับเราอยากได้หน่วยอะไรให้วางไว้ตำแหน่งที่โจทย์มันสั่งแหละเราไม่อยากได้หน่วยไหนให้เราวางเอาไว้ในตำแหน่งที่ตรงข้ามให้เราวางเอาไว้ในตำแหน่งที่ตรงข้ามนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอันนี้นะครับถือว่าเป็นการตัดเลขหรือการปรับหน่วยที่เราต้องใช้แน่นอนในอนาคตนะ ย้ำจะให้มานั่งจำสูตรหมดโอ้ยเป็นไปไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับจำไม่เก่งแต่ตัดเก่งมากนะครับตัดเก่งมากตัดอะไรเหรอตัดใจหรือเปล่าเปล่าตัดหน่วยตัดใจไม่เก่งตัดหน่วยเก่งมาก โอเคนะไปแล้วนะครับ ตัดใจไม่เก่งแต่ตัดหน่วยเก่งมากครับนะครับ